การที่เรามีจิตที่จะช่วยคนอื่นก็ถือว่าเป็นบุญเหมือนกัน
น่าจะเป็นการทำความดีหรือว่าการทำทานอะไรเงี้ยครับ
หนูแค่รู้สึกว่าหนูทำอะไรแล้วมันเป็นสิ่งที่ดี มันไม่ผิดแล้วทำด้วยความบริสุทธิ์ใจหนูก็จะทำ
ทำให้กับ คนที่เขาต้องการในสิ่งนั้นเนี่ย ก็แค่นั้นก็ผมว่ามองว่ามันก็เป็นบุญแล้วแหละครับ
ไม่รู้แต่ตัวเองคิดว่าคือเราทำประโยชน์อะไรให้ใครได้ ก็อยากทำแค่นั้นเอง
พยายามทำงานเรื่องฉลาดทำบุญเนี่ย มาตั้งแต่ตอนประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทำงานเฉพาะความคิดนะครับก็ผลิตหนังสือออกมาที่เรียกว่าฉลาด ทำบุญ พูดแต่ความคิดว่าฉลาดทำบุญเนี่ยพยายามรณรงค์เนี่ยซึ่งในหลักสิบข้อของฉลาดทำบุญเนี่ยก็มีข้อหนึ่งที่เรียกว่าไวยาวัจจมัยนะครับภาษาโบราณไม่ได้เรียกว่าอาสาสมัครหรอกครับ
การทำจิตอาสานะคะ ของโครงการฉลาดทำบุญหรือว่าของโครงการอื่นๆถามว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ยังไงอาสาที่มานะคะสามารถที่จะเข้ากับคนอื่นได้ง่ายขึ้นใส่ใจคนอื่นมากขึ้นจากเดิมนี่อาจจะแบบตัวฉันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอมาทำอะไรเพื่อผู้อื่น นะคะใจเขานี่จะคิดถึงตัวเองน้อยลงเวลาที่จะทำอะไรก็คิดถึงผู้อื่นมากขึ้นมีความสุขอิ่มเอิบใจภาคภูมิใจในในสิ่งที่ตัวเองทำอะค่ะ พูดง่ายๆก็คือว่าสุขง่ายขึ้น ทุกข์น้อยลง นอกเหนือจากตรงนี้แล้วนอกจากตัวเราเองได้สังคมก็ได้ด้วยนะคะงานที่เรามาทำชวนมาทำเนี่ย ส่วนหนึ่งก็แบ่งเบาภาระหรือว่าแบ่งเบาปัญหาของสังคมแม้แก้ไม่ได้ทั้งหมดนะคะแต่อาสาสมัครหรือว่าจิตอาสานี่สามารถที่เข้าไปมีส่วนร่วมผลักดันได้เยอะค่ะ
ถ้าเขารู้ จุดประสงค์ คนก็ คนก็ยินดีนะเสียสละเวลาเหมือนเนี่ยวันนี้จะมาที่จริงลูกเขาบอกว่าเขาอยากนอนตื่นสายๆเราบอกเออนานๆทีนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกดีนะคะว่าเขาได้ใช้ของที่หนูทำถึง ถึงแม้มันจะไม่สวยแต่ว่าหนูก็พยายามทำนะคะ
กิจกรรมดีแบบผ่อนคลายได้เจอรู้จักคนแบบ เพื่อนรู้จักคนใหม่ๆแล้วก็เหมือนทำให้เราไม่เห็นแก่ตัวอะไรนะคะเหมือนเวลาทำอะไรก็ต้องคิดถึงคนอื่นนึกถึงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะที่มีผู้คนเนี่ย เสนอตัวเป็นจิตอาสาเป็นอาสาสมัคร มาช่วยเหลืองานส่วนรวม อันนี้เนี่ยเป็นการทำประโยชน์ท่าน แต่ว่า ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะ เราก็ควรทำประโยชน์ตนด้วยคือว่าในขณะที่เราเย็บในขณะที่เราทำจิตอาสานั้นเนี่ย นะเราก็มีสติอยู่กับการทำ นะ แล้วเราก็กลับมาใคร่ครวญอยู่เสมอว่าเวลาเราทำแล้วเนี่ย มันเกิดความเปลี่ยนแปลงในจิตใจเราอย่างไรบ้างถ้าเราวางใจให้ถูกเช่นทำอย่างมีสติ นะ แล้วก็ไม่ได้สนใจว่าใครเขาจะชื่นชมสรรเสริญเรา เราทำแล้วเราก็จะมีความสุข แต่ถ้าวางใจไม่เป็น อยากจะให้คนเขายอมรับหรือเห็นความดีของเราอันนี้อาจจะทุกข์ได้ง่าย เพราะว่าบางครั้งคนก็ไม่เห็นหรอกว่าเราทำอะไร แต่อันนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่า ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจด้วยเจตนาดี คนที่เขาได้รับความช่วยเหลือจากเราเนี่ยเขาก็จะซาบซึ้งในน้ำใจของเรา ซึ่งตรงนี้ก็ตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าผู้ให้ความสุขย่อมได้รับความสุข อันนี้เป็นอานิสงส์ของการทำบุญเป็นอานิสงส์ของการเป็นจิตอาสา